วันนี้มาส่องกระรอกกันอีกนะคะ จะมีกระรอกมาให้เห็นไหม ช่วงนี้กระรอก อ๋อ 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 มาแล้วค่ะ นั่น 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 โอ้ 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 ไหนล่ะ ไหน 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 ไปไหนละ อู้ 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 เสียงมากเลยลูก ลงมาเอาอะไรน่ะ อย่าให้แมวเห็นนะ เอาขึ้นไปข้างบนเลย โอ้ย อยู่ข้างบนนู้นก็มีตัวหนึ่ง นู่น อยู่ข้างบนนู้นก็มี เอ้า ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห กระรอกเยอะเลยค่ะ กระรอกเยอะมาก ช่วงนี้เขาต้องหากิน อือหือ อู้ อู้ นู้นใช่ไหมหนู อยู่ไกลๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขยายดู โอ้ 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 อย่ามา โอ้ย กระโดดมาขึ้นคุณยายแล้ว เห็นไหมกระรอก เห็นไหม นู่น นู่น คุณยายถ่ายภาพอยู่ เดี๋ยว โอ้ย เอาลงไป เดี๋ยวข่วนคุณยาย โอ้ย เอา เออ เออ เอาลงมานอนที่ตัก เดี๋ยวคุณยายดูกระรอกก่อน นั่งลง อ่ะ ไปละ โอ้ย คุณยายเห็นกระรอกแล้ว วันนี้ต้องไปซื้อกล้วย เดี๋ยวโทรบอกแจ็คให้ซื้อกล้วยมาให้กระรอกด้วย เออ แจ็คเข้าอุดร เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 โอ้ย อะไรนักหนาละลูก ฮะ เดี๋ยวให้คุณยายได้ทำงานบ้าง หายไปไหนกันละ เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 เอาหล่น โอ้ย ตะกุยคุณยาย มันเจ็บ เหมียวนี่แหม ไปไหนกันละ เห็นไหม เขากลัว เขากลัว เขาเลยไปเลย ด้านโน้นมีไหม เห็นไหม เขาได้ยินเสียงเจ้าไม่ได้เลย เขากลัว ไหน โอ้ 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 อยู่นี่ก็มี อยู่นี่ก็มี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ ไม่ทันเลย อย่ากระโดดขึ้นมานะ อย่ากระโดดนะจ๊ะ ยายก็เจ็บเป็นนะ ไปหานอนไป ไปหานอนไม่ต้องมองหน้า เห็นไหม เขากลัวเจ้าหนีกันไปหมดแล้ว กระรอก โอ้ โอ้ย เหมียว โอ้ย ฮะ ลง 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 เล็บ โอ้ย นู่น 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 ยายเห็นกระรอกอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ย มา มา ลง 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 โอ้ย เล็บยาวจังเลยน่ะ ไม่เอา มา มา เขาไปแอบตรงไหนแล้วล่ะ กระรอกน้อย เห็นไหม เขากลัวเจ้าเสียงดัง ตายแล้ว เขาร้องไงล่ะ เสียงกระรอก ยายร้องไม่เป็น อ๋อ เจออยู่นั่นตัวหนึ่ง อ๋อ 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 กำลังปีนขึ้นต้นไม้ก็มีตัวหนึ่ง กระรอกน้อยสวยจังเลยตัวนั้น ก็จะพยายามลงมาเอาอะไรที่ดินน่ะ นี่แหละที่เวลาเขาลงมาถึงดินแล้วก็เจ้าเหมียวก็ตะครุบเขา เอาอยู่ข้างบนก็มีตัวนะ นะ ข้างบนก็มี ตัวนั้นก็ทำท่าทีว่าจะลงมา เอา ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมา มีหมาไหม หมานี่ก็กัดกระรอกนะ แต่ถ้าแมวนี่ โอ้โห เร็วมากเลยเจ้าเหมียวเนี่ย ไหนเขาลงไปทำอะไร เขาไปที่ศาลาโน้น โอ้ย น่าสงสารจังเลย เดี๋ยวยายจะโทรไปบอกพ่อแจ็คเข้าอุดร ให้เขาแวะซื้อกล้วยมาให้ หิวมากเลยเนี่ย ดูแล้ว ลงมาหาอะไรล่ะลูกนะ กระรอกนี่เขากินอะไรบ้าง โอ้ย น่าสงสารจังเลย ลงมาหาของกินที่ดิน เอาตัวหนึ่งก็รู้สึกว่าอยู่ข้างบนก็มีอีกตัวหนึ่ง ว้าย น่ารักจังเลย ลงมาหลายตัวเลยค่ะ ไหนไหนลงมาสิ ลงมาหากันถ่ายรูปด้วยกันลูก เจ้าตัวนี้ทำอะไรน่ะ ฮะ จะทำโพรงออกลูกหรือเปล่า มีลูกหรือมีไข่คะ คุณยายก็ไม่รู้ เอา ลงมาลูก ลงมา สีเหมือนกันเลย น่ารักมากๆ เลย โอ้ย น่ารักจังเลยลูก ไหน เอา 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 เผ่นเลย ตัวหนึ่งเผ่นขึ้นไปละ เผ่นเลยลูก อ๋อ ตัวนี้ยังไม่เผ่น ตัวนั้นเผ่นเลย มองเห็นแมว เอ๊ะ เขาไปทำอะไร มานี่เหมียว อย่าเดินไปทางโน้น อย่าเดินไปลูก โอ้ย อยากจับได้จังเลย เหมียวอย่าไปนะ เอาขึ้นเลยลูก แมวเริ่มจะเห็นละ เอ้า มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะ เจ้ากระรอกเนี่ยค่ะ เอา เอ๊ะ เขาไปหาอะไร นอกจากกล้วยแล้วเขากินอะไรข้างล่าง ไหน เอ๊ะ เขาทำอะไรของเขา เขาจะทำรังของเขาหรือเปล่า ของเขาก็หวาดผวาด้วยว่ามีอันตรายไหม อ๋อ ตัวนั้นก็จะลงมา โอ้ มีสามตัว อันนี้สีขาว เอา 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 ไล่กันขึ้นไปแล้ว เอา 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 ไล่กันไปเลย เอา <laughs> ไปไหนแล้วล่ะ เอา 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 <laughs> เอา น่ารักจังเลย กระรอกน้อย เอาแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปกระรอก หายไปละ เหลือแต่เจ้าเหมียว